ในตอนนี้ก็มีการประกาศเตือนนะครับว่าหลายพื้นที่ของไทยนั้นจะเจอกับฝนที่ตกลงมาและบางจุดนั้นก็พบว่าฝนจะตกลงมาอย่างหนักนะครับในขณะเดียวกันที่จังหวัดตราดนั้นก็มีฝนตกลงมาอย่างหนักต่อเนื่องสองชั่วโมงทำให้เกิดน้ำป่านะครับเราไปดูภาพพร้อมกันครับ นี่แหละครับก็เป็นภาพเหตุการณ์ความรุนแรงของมวลน้ำป่าที่พบแล้วครับว่าไหลทะลักลงมาจากเทือกเขาบรรทัดลงมาที่น้ำตกคลองแก้วตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้หลังจากที่มีฝนตกหนักลงมายาวนานต่อเนื่องกันประมาณสองชั่วโมงนะครับโดยจากภาพเราจะเห็นว่าน้ำเป็นสีแดงขุ่นน้ำสูงแล้วก็ไหลอย่างรุนแรงเป็นภาพที่น่ากลัวเป็นอย่างมากนะครับโดยที่มวลน้ำนั้นก็ไหลลงไปที่คลองบ่อไร่ส่งผลทำให้น้ำในคลองเพิ่มสูงขึ้นเจ้าหน้าที่จึงต้องมีการแจ้งเตือนประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะครับบอกว่าให้เฝ้าระวังและเตรียมพร้อมในการอพยพครับ นายพัสวัฒน์โชติวัฒพงษ์ชัยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้วเปิดเผยถึงภาพรวมล่าสุดเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาว่าสามารถที่จะวัดปริมาณน้ำฝนได้ที่หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรและยังคงมีฝนตกลงมาเล็กน้อยส่วนน้ำป่ามีความรุนแรงลดลงเล็กน้อยคาดว่ากำลังจะกลับเข้าสู่สถานการณ์ปกติถ้าเกิดว่าไม่มีฝนตกลงมาซ้ำนะครับแต่ก็เปิดเผยต่อว่ายังคงต้องเฝ้าจับตาดูแล้วก็เกาะติดสถานการณ์และเฝ้าระวังต่อไปอย่างต่อเนื่องขณะเดียวกันได้มีการส่งกำลังเจ้าหน้าที่พร้อมกับเรือท้องแบนเข้าไปเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านที่บ้านปะอาตำบลบ่อพลอยที่อาศัยอยู่ใกล้กับน้ำตกคลองแก้ว คลองแก้วนะครับในการอพยพและก็ขนย้ายสิ่งของหนีน้ำป่าเพราะมีความกังวลว่าอาจจะมีดินโคลนถล่มเกิดขึ้นได้นะครับ นอกจากนี้มวลน้ำป่ายังไหลบ่าเข้าไปหลากเข้าท่วมสะพานคลองแลซึ่งเป็นสะพานเชื่อมระหว่างตำบลช้างทูลกับตำบลหนองบอนอำเภอบ่อไร่ทำให้ถนนนั้นถูกตัดขาดนานนับชั่วโมงนะครับและปรากฏว่ารถนั้นก็ไม่สามารถที่จะสัญจรผ่านไปมาได้ทั้งสองช่องทางเนื่องมาจากว่ามีน้ำสูงนะครับคือความสูงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรและมวลน้ำนั้นยังพบว่าได้ไหลเชี่ยวกรากครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงต้องมีการลงพื้นที่เพื่อไปอำนวยความสะดวกในการจราจรให้กับประชาชน ช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานั้นพบว่าระดับน้ำในคลองแลได้ลดลงจนเข้าสู่ภาวะปกติแล้วและรถนั้นก็สามารถที่จะสัญจรผ่านไปมาได้แต่เจ้าหน้าที่นั้นยังคงต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเนื่องมาจากว่าในพื้นที่อำเภอบ่อไร่ยังคงมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องประชาชนในพื้นที่นั้นต้องคอยเฝ้าระวังต่อไปนะครับ ทางด้านของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้มีการประกาศเตือนพื้นที่เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก น้ำท่วมขังในระยะสั้นใน แปด จังหวัดด้วยกันนะครับ ได้แก่ระยอง จันทบุรี ตราด สมุทรปราการ กรุงเทพมหานคร ระนอง พังงา และภูเก็ต โดยแนะนำว่าขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงนั้นติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางส่วนกลางนะครับ แล้วก็ระวังอันตรายจากสัตว์ แล้วก็แมลงมีพิษ อันตรายจากกระแสไฟฟ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือบริเวณที่มีน้ำท่วมแนวสายไฟฟ้า เสาไฟฟ้า หรือว่าวัตถุสื่อนำกระแสไฟฟ้า รวมไปถึงแนะนำว่าให้เพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่พาหนะบริเวณที่น้ำไหลผ่านทางอีกด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับยังได้มีการประกาศเตือนพื้นที่เฝ้าระวังคลื่นลมแรงใน หก จังหวัดด้วยกันครับ ก็คือที่ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ระนอง และพังงา แนะนำว่าให้ประชาชนนั้นติดตามข้อมูลข่าวสารจากส่วนกลางนะครับ แล้วก็ระวังอันตรายจากคลื่นลมแรง แล้วก็ให้ชาวเรือนั้นเดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และเรือเล็ก แนะนำว่าให้งดออกจากฝั่ง นักท่องเที่ยวนั้นควรที่จะงดเล่นน้ำทะเล ส่วนสิ่งปลูกสร้างที่อยู่บริเวณชายทะเลนั้นก็ให้ระวังผลกระทบจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งอีกด้วยนะครับ ทางด้านของนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกเปิดเผยถึงผลกระทบจากพายุโซนร้อนทกซูรีว่าขณะนี้ครับพบว่าพายุนั้นกำลังเคลื่อนตัวไปทางตะวันตกเฉียงเหนือและคาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้เกาะไต้หวันในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ และยืนยันนะครับว่าพายุลูกนี้จะไม่เคลื่อนเข้าสู่เมืองไทยจึงจะไม่มีผลกระทบโดยตรงแต่ว่าจะทำให้มรสุมมีกำลังแรงขึ้นในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมถึง หนึ่ง สิงหาคม ขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลข่าวสารจากกรมอุตุอย่างใกล้ชิดสำหรับประชาชนที่วางแผนนะครับว่าจะเดินทางไปที่ไต้หวัน แนะนำว่าต้องตรวจสอบข่าวสารก่อนออกเดินทางนะครับ ขณะที่ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม นะครับถึงวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้ ทางกรมอุตุก็ประกาศแจ้งเตือนว่าจะยังมีฝนตกกระจายต่อเนื่องใกล้บริเวณภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบน กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ส่วนภาคใต้นะครับ จังหวัดระนอง พังงาและภูเก็ตนั้นต้องเฝ้าระวังในเรื่องของฝนตกหนัก ฝนตกสะสม ซึ่งหมายความว่าอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ส่วนคลื่นลมในทะเลทั้งสองฝั่งนั้นก็พบว่าจะมีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงตลอดสัปดาห์ แนะนำให้ชาวเรือหรือว่าชาวประมงนั้นต้องระมัดระวังเพิ่มขึ้นครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม TNN News ข่าวเช้า อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเตือน กดไลค์ กดแชร์ ผ่านทุกช่องทางออนไลน์ TNN ช่อง สิบหก จะได้ไม่พลาดการรับชมข่าวสารและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายครับ